สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เกี่ยวข้องกับดาวราหูแล้วก็ดาวเสาร์นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยเนี่ย รวมๆนะคะ ประมาณ เจ็ด เดือน ดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมด้วยนะคะ จะมาอยู่ร่วมกับดาวราหู อยู่ร่วมกันในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเต็มเลยนะนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยที่ดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยจะมาอยู่คู่กันในเรือนการเงินนะ มีทั้งข้อดีมากมายนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่เตือนด้วยนะ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่ง ความอดทน ระเบียบวินัยนะคะ ความแข็งแกร่งนะ แต่ว่าจะเป็นความสำเร็จในระยะยาวค่ะนะ ดาวราหูเป็นดาวแห่งความเสี่ยง การเปลี่ยนแปลง การมีบางสิ่งบางอย่างแบบการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นคู่พลังงานที่ดีมากๆเลยแบบหยินหยางนะคะ เป็นคู่พลังงานที่เกื้อหนุนส่งเสริมกันนะคะ เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ราหูกับดาวเสาร์ค่ะ อยู่ในเรือนการเงินเรือนที่สองนะคะ ปีนี้เนี่ยดาวใหญ่ๆเนี่ยย้ายไปย้ายกลับเนี่ยเยอะมากๆเลยทั้งหมด หก ครั้งเลยนะคะ ซึ่งชาวมังกรเนี่ยจะได้รับอิทธิพลเต็มๆ เพราะว่า ดาวประจำตัวคุณเนี่ยย้ายไปแล้วก็ย้ายกลับนะคะนะเรามาดูกันก่อนนะคะ ดาวราหูทับดาวเสาร์นะคะทับอยู่ร่วมกันในเรือนที่สองแบบนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านการเงินเนี่ยจะโดดเด่นมากที่สุดเลยนะจะมีเงินเข้ามาอย่างรวดเร็วแบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันหรือว่าแบบจะได้มาจากแหล่งนี้คุณไม่คิดหรอกว่าคุณจะได้เงินมาจากบุคคลนี้แหล่งนี้อย่างเงี้ยนะคะแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้นะหรือว่าคุณมีแนวโน้มที่อยากที่จะลงทุนอยากที่จะริเริ่มอยากที่จะทำอะไรเป็นของคุณเองมีเงินเข้ามามากนะคะแต่ก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะคุณอยากที่จะต้องการใช้จ่ายมันมากเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินกับเรื่องการลงทุนด้วยระมัดระวัง รายจ่ายที่มาจากแรงกระตุ้นคนแบบเนี่ยสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ใช่ลงทุนแบบนี้สินะคะการซื้อหุ้นการเก็งกำไรนะคะการค้าขายอะไรแบบเนี้ยจะต้องคิดให้ดีก่อนการตัดสินใจทุกครั้งนะคะแต่ว่าดาวเสาร์ก็ยังดีตรงที่ว่าให้ความมั่นคงแก่คุณเหมือนช้าๆนะคะดาวราหูเนี่ยให้แรงผลักดันนะคะแต่ว่าดาวสองดวงนี้อย่างที่บอกนะคะเป็นดาวที่เกื้อหนุนกันที่ดีมากๆเลยความสำเร็จทางด้านการเงินเนี่ยจะมีสูงมากๆเลยค่ะนะมีไพ่ของเอ่อคิงถือไม้เท้าขึ้นมาใบแรกเนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับการเจรจาการงานที่ประสบความสำเร็จนะคะไพ่ของการได้เลื่อนขั้นไปอยู่ในจุดใหม่ตำแหน่งใหม่อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้รับเงิน มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจากความสามารถของตัวคุณเองนะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของการที่คุณได้รับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ได้เช่นเดียวกันแล้วนำผลกำไรมาตอบแทนคุณได้ค่ะนะอลิสขอข้ามไพ่ Death ไปก่อนนะ มีไพ่ Empress นะคะ มีคนให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณ จะเป็น ผู้ร่วมงานเจ้านายนะคะ งานที่ใหม่บุคคลในครอบครัวหรือว่าบุตรหลานบริวารเนี่ยจะนำแต่เรื่องดีๆข่าวดีๆนะคะ มาสู่แก่คุณเป็นไพ่ของคนได้รับการอุปถัมภ์ที่ดีมากๆเลย แถมชาวมังกรยังได้ไพ่เดอะซันเนี่ยซึ่งเป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะในสำรับยิปซีอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไพ่ของดวงเปิด เป็นไพ่ของการได้รับคำตอบ การปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง เป็นไพ่ของการผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ หรือว่าสิ่งที่มันติดขัดอยู่ที่คุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะผ่านพ้นไปสักทีนะ ความอึดอัดในใจของคุณนั้นน่ะ คือไพ่ของการผ่านพ้น มันคือแสงสว่าง อะไรที่มันคลุมเครือ อะไรที่มันไม่แน่ชัด ที่คุณต้องการหาคำตอบให้กับมันนะคะ ไพ่ใบนี้เลยนะคะ ได้ทุกเรื่อง การงาน การเงิน หรือว่าความรักได้ มีไพ่ของชาวสิงห์ขึ้นมานะคะ ไพ่ของชาวสิงห์เนี่ยนะ มันเป็นไพ่เกี่ยวกับความแข็งแกร่งจากภายในจิตใจนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยนะ ถ้าเป็นในด้านของพฤติกรรมนะคะ หรือว่าการคิดความคิดความอ่านเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ ทำให้คุณเนี่ยระมัดระวังในเรื่องการใช้ชีวิต ในเรื่องของการใช้จ่าย หรือว่าการยับยั้งชั่งใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการเริ่มลงทุนนะคะ เอาช่วงไหนดีโน่นะคะ อยากที่จะลงทุนอะไรบางอย่างแล้วดวงโอกาสมันยังไม่มาถึงคุณสักทีเนี่ย ในช่วงที่ดาวเสาร์ทับกับดาวราหูแบบนี้เนี่ย ดาวราหูจะผลักดันให้คุณมีความกล้าที่จะเสี่ยงมากยิ่งขึ้น แต่ดาวเสาร์เนี่ยจะแบบช้าๆนิดนึงนะคะ คิดหน้าคิดหลังก่อน ซึ่งมันเป็นพลังงานที่ดีนะ ถ้าดาวเสาร์อย่างเดียวเนี่ยคุณอาจจะคิดแล้วคิดอีกไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะคะ แต่ว่าต้องศึกษาให้ดีซะก่อนไง ก่อนการตัดสินใจทุกครั้งนะคะ เป็นไพ่ของ ที่ดีมากๆนะคะ ชาวสิงห์แบบนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการงานค่ะ ไพ่ใบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ มีไพ่ของ Chariot เนี่ย มันเป็นไพ่ของความสำเร็จเนี่ย ขึ้นมาแบบดีมากๆเลยนะคะ Chariot เนี่ย เป็นไพ่ของชาวกรกฎนะคะ ไพ่ของชาวกรกฎมาจากเรือนอะไรของชาวมังกร มาจากเรือนที่เจ็ด อันนี้ชาวลัคนาราศีมังกรใช่ไหมคะ เรือนที่เจ็ดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เรือนที่เจ็ดเนี่ยคือเรือนของชาวกรกฎค่ะ เป็นเรือนของ คู่ค้าคู่สัญญานะคะ คู่ครองได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คิงถือไม้เท้าขึ้นมาแล้วนะคะ ไพ่ของการได้รับการอุปถัมภ์ไพ่ Empress ไพ่ของ Chariot แบบนี้นะคะ หมายถึงว่า การสำเร็จไพ่ของ success การ move ไปข้างหน้า การฟันฝ่าอุปสรรค การได้เลื่อนขั้น การเดินทาง การโยกย้าย เกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นชาวมังกรคนไหนเนี่ยที่ต้องการเริ่มงานใหม่เกี่ยวกับต่างประเทศไปเลย หมายถึงว่าคุณย้ายถิ่นฐานไปเลย หรือว่า เอ่อ เกี่ยวข้องกับในประเทศก็ได้ แต่ว่าเป็นงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเนี่ย โอกาสดีมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่ของ success ประสบความสำเร็จที่ดีมากๆเนี่ย ทั้งไพ่ของหญิงแกร่งนะคะ แล้วก็ไพ่ของ Chariot ขึ้นมา อลิสเพิ่งสังเกตเห็นว่า ชาวมังกรคุณได้ไพ่ Major ขึ้นมา อลิสเพิ่งเปิด หก ใบ ห้า ใบเนี่ย Death นะคะ Empress The Sun นะคะ ไพ่ของ Stress แล้วก็ไพ่ของ Chariot ขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ของไพ่ Major หลักหมดเลยนะ เออ นะคะ ดีมากๆเลยนะ ไพ่ Major เวลาที่มันขึ้นมาเยอะๆนะคะ หมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างมั่นคงในระยะยาวนะคะ โอเค อลิสขอเปิดต่อนะคะ มีไพ่ของอัศวินถือไม้เท้า โอ้ย ทั้งคิงทั้งอัศวินถือมาเลยนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นไพ่พลังงานที่มันขึ้นมาแบบนี้นะ มันเหมือนกับว่าชาวมังกรเนี่ย ก่อนที่คุณจะได้เงินมา เงินนะมันเข้ามานะคะ เจ็ดกับแปดเนี่ย เสาร์กับราหูอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ เงินเข้ามา แต่คุณจะต้องต่อสู้กับมัน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแบบทวีคูณ แล้วก็ในระยะยาวมากกว่าที่จะแบบนั่งนั่งนอนนอนแล้วมันจะได้นะนะคะ มีอัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย การเดินทางที่ค่อนข้างเยอะในสายงาน เออ Chariot เป็นไพ่ของการเดินทางได้เช่นเดียวกันนะนะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของการ move ไปข้างหน้า เป็นไพ่ของการโยกย้าย หรือว่ากำลังที่มีคนเนี่ยจะมานำเสนอบางสิ่งบางอย่าง ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรให้ได้ตัดสินใจในเรื่องเกี่ยวกับการงานแล้วก็การเงินของคุณค่ะนะ สองใบนี้เป็นไพ่ของการเลื่อนขั้นที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือคิงถือไม้เท้าแล้วก็ไพ่ของอัศวินถือไม้เท้าค่ะ ไม้เท้าหมายถึงว่าภาระหน้าที่การงาน ความอดทน โอ้ยไม่เคยเปิดไพ่ให้กับชาวมังกรแบบนี้เลยนะ หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ มันคือไพ่ของ Victory ชัยชนะเหนืออุปสรรค เป็นไพ่ของการ ตัดสินใจอย่างแน่วแน่มุ่งมั่น เป็นไพ่ของความเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจเรื่องบางเรื่องในช่วงครึ่งปีหลังนี้จนถึง ดาวเสาร์เนี่ยยังอยู่ในเรือนการเงินควบคู่กับดาวราหูอยู่จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ย อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณจะต้องมีการตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วก็มุ่งมั่นเพื่อ move ไปข้างหน้า ตัดสินใจ เพื่อตัวคุณเอง ตัดสินใจ แล้วทำให้คุณสบายใจ ดีกว่าที่จะอยู่เฉยๆนะคะ จะมีทางเลือกให้คุณตัดสินใจจะซ้ายหรือว่าขวานะคะ ถ้าสมมติใครต้องการเปลี่ยนแปลงนะ เกี่ยวกับชีวิตนะคะ ถ้าใครแบบว่าฉันไม่ต้องการเปลี่ยนอะไรเลย งานฉันดีอยู่แล้ว ความรักฉันดีอยู่แล้ว เงินฉันดีอยู่แล้ว คุณอันเนี้ยไม่ต้องตัดสินใจ ก็คือคุณก็ใช้ชีวิตตามที่คุณแบบดำเนินต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบรอโอกาสเนี่ย โอ้ยฉันอยากที่จะย้ายงานเต็มแก่แล้วนะคะ ฉันต้องการที่จะมาเริ่มธุรกิจส่วนตัวของฉันแล้ว ฉันต้องการที่จะเริ่มเกี่ยวกับการเงิน อยากสร้างความมั่นคงในระยะยาวอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆในชีวิตค่ะ โอเค มีไพ่ของคิง โอ้ย คิงขึ้นมา เป็นไพ่สำรับที่แปลกจริงๆนะคะ พอไพ่เมเจอร์ขึ้นมาเนี่ย เยอะ นะคะ ครึ่งหนึ่ง แถมมีไพ่คิงนะคะ ขึ้นมาสองใบ อัศวินขึ้นมา คือเป็นไพ่บุคคลน่ะนะคะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งดาบเนี่ยนะคะ Victory เดี๋ยวอลิสมาพูดนะแป๊บหนึ่ง แล้วมีไพ่หนึ่ง โอ้ยไพ่สำรับนี้แปลกจริงๆ ชาวมังกรนะคะ ปกติอลิสไม่เคยจับไพ่กับชาวลัคนาราศีมังกรแบบนี้หรอกนะคะ แต่อันเนี้ยถึงได้บอกว่าเออเป็นไพ่พลังงานที่มันแปลกนะคะ มันเป็นไพ่ของจุดเริ่มต้นใช่ไหม พอพลังงานเปิดขึ้นมาสิบใบอย่างนี้นะ เป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าข้อแรกเลยเนี่ย เวลามันมีเลขหนึ่งขึ้นมานะ หนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าอะไรแบบนี้นะคะ เลขหนึ่งเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง แล้วคุณได้หนึ่งดาบหมายถึงว่าจุดเริ่มต้นของความสำเร็จความสมหวังนะคะ แต่อลิสบอกไว้ก่อนนะ เวลามันจับดาบขึ้นมา เวลามันมีอัศวินขึ้นมาอย่างนี้นะคะ มีไพ่เดสขึ้นมาเนี่ย มันจะนั่งนั่งนอนนอนแล้วเงินมันจะมาหล่นทับ หรือว่าคุณจะได้งานที่คุณอยากจะได้แล้วคุณไม่ทำอะไรกับมันเลยอย่างเงี้ย หรือว่าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณไม่สู้กับมันเนี่ย มันไม่ได้ จับดาบขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงว่าคุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรค แต่ว่าดวงมันมาเกื้อหนุนแล้ว คุณมีการตัดสินใจบางอย่างแล้ว คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ผ่านพ้นกับอุปสรรคฝ่าฟันไปได้นะคะ มีการตัดสินใจอย่างถูกต้องด้วย มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ย หมายถึงว่าได้พบเจอสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่ งานที่ชอบ สภาพแวดล้อมที่คุณรู้สึกว่าสบายใจในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ ในสิ่งที่คุณกำลังจะไป พบเจอผู้คนนะคะ คนที่มา support เกื้อหนุนกัน จะเป็นงานใหม่ความรักได้นะคะ เพราะหนึ่งถ้วยเนี่ย ถ้วยมันคือความรักค่ะ แล้วยิ่งมีไพ่คิงถือถ้วยเนี่ยมันตามมาอีกนะคะ หมายถึงว่าได้พบเจอคนที่ support คุณ จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบฉันชู้สาว เป็นความสัมพันธ์ในผู้ร่วมงานเจ้านายแบบนี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยนะ กว่าดาวตัวคุณเองเนี่ยจะมาอยู่เป็นคู่มิตรใหญ่กับดาวราหูแล้วทับเรือนการเงินของคุณอีกนะคะ ระวังเรื่องความเครียดนะคะ อลิสค้างใบนี้ไว้ไพ่เดสนะ ขึ้นมาหนึ่งใบ แต่ถามว่ามันจะเป็นไพ่ที่เลวร้ายมากๆไหม ไพ่เดสเนี่ยมันคือไพ่ความตายจริงๆมันไม่ใช่นะคะ มันต้องดูภาพรวมด้วย เวลาไพ่เดสมันขึ้นมาแล้วภาพรวมที่มันเป็นการ move ไปข้างหน้าเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าคุณกำลังที่จะได้จบจากสิ่งเก่าๆงานเก่าความรักเก่าชีวิตเก่าๆเราเริ่มต้นมีการตัดสินใจเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะหรือว่าอีกความหมายหนึ่งเนี่ยระวังเรื่องสุขภาพหรือว่าอุบัติเหตุหรือว่าความคิดมากได้นะคะพลังงานเนี่ยดีมากๆเลยนะคะภาพรวมนะคะโอเคค่ะวันนี้จบแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรขอบคุณค่ะ